วิญญาณนางรำที่ต้องการมาบอกว่าเธอตายที่ไหนและตายยังไง ผ่านเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่บังเอิญไปแต่งหน้าในสถานที่ที่มีวิญญาณสิงสถิตอยู่ และวิญญาณก็มาให้เธอเห็นถึง3ครั้ง จากตอนแรกที่เธอคิดว่าตัวเธอทนได้ พอถึงครั้งสุดท้าย เธอกลับกลัวมากๆจนต้องหนีกลับบ้าน กับเรื่องที่มีชื่อว่า บ้านช่างแต่งหน้า นินทาผี ก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณแคร์ เหตุการณ์ย้อนกลับไปในช่วงที่คุณแคร์ยังเรียนอยู่มัธยม ตอนนั้นคุณแคร์เรียนอยู่ม.3 แล้วก็เป็นช่วงที่มีกีฬาสีพอดี ซึ่งในงานจะต้องมีเชียร์ลีดเดอร์แต่งตัวใส่ชุดแฟนตาซีมาแสดงโชว์ และคุณแคร์เองก็ต้องร่วมแสดงด้วย งานที่พวกเขาแสดงจะเริ่มตอน 8 โมงเช้าก่อนที่จะมีกีฬาสี ทำให้พวกเขาต้องรีบไปแต่งหน้าทำผมและก็เปลี่ยนชุดกันตั้งแต่เช้ามืด โดยเพื่อนๆในกลุ่มได้ทำการนัดคิวพี่น้ำไว้ให้ พี่น้ำจะเป็นสาวสองที่รับแต่งหน้าทำผมให้กับพวกนักเรียนนักศึกษาอยู่แล้ว ตอนนั้นมีคนแสดงหลายคนมากๆ พวกเขาต้องเผื่อเวลาให้พี่น้ำแต่งตัวกันให้ครบทุกคน ทำให้คุณแคร์และเพื่อนๆของเขาต้องตื่นไปตั้งแต่ตี 3ตอนนั้นเขาได้ขับมอเตอร์ไซค์ไปรับเพื่อนคนหนึ่งชื่อจุ๋มออกจากบ้าน เพื่อจะไปแต่งหน้าด้วยกัน ระหว่างทางด้วยความที่ตอนนี้เช้ามากๆทำให้บรรยากาศรอบๆค่อนข้างเงียบและก็ดูวังเวงไปหมด แทบจะไม่มีรถผ่านไปมา คุณแคร์ขับรถไปเรื่อยๆจนไปถึงหน้าทางเข้าบ้านของพี่น้ำและก็ได้จอดรถอยู่ข้างหน้า ลักษณะบ้านของพี่น้ำจะค่อนข้างเก่า เป็นบ้านไม้ทั้งหลังยกใต้ถุนสูง และสิ่งที่ทำให้คุณแคร์รู้สึกหลอนก็คือ ใต้ถุนบ้านจะมีดอกไม้ รูปปั้นสิงห์ที่ประดับตามหน้าวัด และก็มีพวกวงล้อธรรมจักร รวมถึงหุ่นนางรำและของอื่นๆอีกเยอะมากๆที่สำหรับตกแต่งงานต่างๆ พอเขาเห็นของทั้งหมดมารวมกันอยู่ในบ้าน ก็ยิ่งรู้สึกหลอนๆ คุณแคร์กับจุ๋มรีบขึ้นไปบนบ้าน ก็ไปเจอกับเพื่อนผู้หญิงคนอื่นๆที่กำลังแต่งหน้ากันอยู่ แล้วก็ไปเจอกับอุ๊ เพื่อนสนิทของพวกเขาอีกคนแต่งหน้ารออยู่แล้ว อุ๊บอกว่าเขามาตั้งแต่ตี 2กลัวว่าจะแต่งไม่ทัน ระหว่างนั้นพี่น้ำก็เดินเข้ามาหา แล้วก็บอกว่าให้พวกเขานั่งรอไปก่อน เดี๋ยวพี่น้ำและพวกผู้หญิงที่เหลือจะไปลองชุดที่เตรียมมา คุณแคร์และเพื่อนอีกสองคนก็ไปหาที่นั่งอยู่ที่มุมห้องห้องหนึ่งระหว่างรอ ในตอนนั้นอูได้ไปหยิบเก้าอี้ไม้เก่าๆมานั่งเพราะเขานั่งพื้นไม่ได้เดี๋ยวชุดที่เขาใส่ตอนนี้จะขาดเอา ส่วนคุณแคร์กับจุ๋มจะนั่งอยู่ที่พื้น ระหว่างที่คุณแคร์กำลังนั่งคุยเล่นกับอุอยู่นั้น เขาก็เห็นว่าจุ๋มได้โน้มตัวลงไปนอนคว่ำชิดกับพื้นไม้ของบ้าน ซึ่งพื้นบ้านในสมัยนั้นรอยต่อของไม้แต่ละแผ่นจะไม่สนิทกัน ทำให้มีร่องพอให้มองเห็นด้านล่าง เขาเห็นว่าจุ๋มค่อยๆขยับตาเข้าใกล้กับร่องไม้แล้วก็มองอะไรบางอย่างที่อยู่ด้านล่าง แต่คุณแคร์ก็ไม่ได้สนใจอะไรเขาได้แต่นั่งคุยกับอูไปเรื่อยเปื่อย แล้วอยู่ๆ จุ๋มก็ตะโกนขึ้นมาว่า เฮ้ย ก่อนที่เธอจะลุกขึ้นนั่งแล้วก็ใช้มือจิกไปที่แขนของคุณแคร์ด้วยความตกใจ จุ๋มค่อยๆเอามือลูบอกตัวเองเหมือนพยายามทำให้ตัวเองได้สติ คุณแคร์เลยถามว่าจุ๋มเป็นอะไรหรือเปล่า แต่จุ๋มก็ได้แต่ส่ายหัวแล้วก็บอกว่าไม่มีอะไร ตอนนี้เขารู้แล้วว่ามันไม่ปกติเพราะจุ๋มเสียงสั่นมากๆคุณแคร์กับอุก็มองหน้ากันแล้วก็คุยกันว่า จุ๋มมันเป็นอะไร มันเจออีกแล้วเหรอ เพราะก่อนหน้านี้จุ๋มมักจะสัมผัสวิญญาณได้ จุ๋มจะมีเซนส์ค่อนข้างแรงด้วยความที่บ้านของเธอเป็นร่างทรงรับดูดวงและรับแก้คุณไสย ซึ่งคุณแคร์กับอุก็ต่างรู้กัน อุเลยพูดขึ้นมาว่า จุ๋มมันเห็นอะไรหรือเปล่า หรือมันเจอผีขึ้นมาอีกแล้ว แต่พอเขาหันไปมองจุ๋มตอนนี้จุ๋มก็เริ่มดูสงบแต่ก็ไม่ยอมคุยอะไรกับพวกเขาเลย และในตอนนั้นเองระหว่างที่จุ๋มนั่งนิ่งอยู่ เธอก็ค่อยๆมองไปด้านหน้า จากนั้นก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นช้าๆจนแหงนไปด้านบนบ้าน ทั้งคุณแคร์และอุก็มองตามว่าจุ๋มมันมองอะไร เขาก็เห็นว่าด้านบนบ้านจะมีแต่คานไม้ใหญ่ๆ และด้านบนหัวของพวกเขาก็จะมีช่องว่างระหว่างหลังคากับห้องอยู่ด้วยความที่เป็นบ้านไม้คนสมัยก่อน ผนังของบ้านจะขึ้นไม่สุดหลังคาจะสูงแค่ระดับเดียวกันกับคาน แล้วด้านบนก็จะโล่งๆคุณแคร์หันไปมองก็เจอแต่ความว่างเปล่าในขณะที่จุ๋มยังคงมองคานค้างอยู่ คุณแคร์ไม่สนใจเขาก็หันไปคุยเล่นกับอุต่อ แล้วในตอนนั้นเอง จุ๋มก็ร้องเฮ้ยอีกครั้งแล้วเธอก็พุ่งเข้าไปหาคุณแคร์จนคุณแคร์ล้มหงายหลังไปกับพื้น จากนั้นจุ๋มก็ดึงเสื้อกันหนาวมาคลุมหัว ส่วนมืออีกข้างยังคงจิกแขนของคุณแคร์ไว้ เขาเห็นว่าจุ๋มตัวสั่นไปหมดเหมือนเธอกำลังกลัวอะไรบางอย่างมากๆคุณแคร์พยายามถามจุ๋มว่าเป็นอะไร เป็นอะไรหรือเปล่า แต่จุ๋มก็ไม่ยอมตอบ จุ๋มได้แต่นั่งตัวสั่นอยู่แบบนั้น เหมือนคนเจออะไรมาแล้วก็กำลังช็อก ด้วยความเป็นห่วงคุณแคร์ก็ไปลูบหัวเพื่อนเพื่อปลอบ แล้วถามว่าเป็นอะไรเห็นอะไรเหรอพูดมาได้นะ แต่จุ๋มก็ไม่ยอมพูดได้แต่ส่ายหัวแล้วก็นั่งสั่นอยู่แบบนั้นพร้อมกับเอาหน้าซุกไปที่ตัวของคุณแคร์ คุณแคร์เลยบอกว่า นอนพักก่อนไหม ดูท่าทางจะไม่ไหว และเขาก็ขยับให้จุ๋มนอนไปที่พื้นพร้อมกับคลุมด้วยเสื้อกันหนาว เขาหันไปคุยกับอุว่า มันน่าจะไม่ไหวว่ะต้องมีอะไรแน่ๆแต่ตอนนี้อุเองก็เริ่มกลัว เลยพยายามชวนคุณแคร์คุยเรื่องอื่นเพื่อกลบเกลื่อน ระหว่างที่คุยกันไปได้สักพักด้วยความที่อุตื่นมาแต่งหน้าตั้งแต่เช้าเขาก็เริ่มรู้สึกง่วง เลยหันไปบอกคุณแคร์ว่า กูขอนอนสักแป๊บนะไม่ไหวว่ะ ตื่นเช้าเกินไป แล้วอุก็นั่งหลับคาเก้าอี้ไปทั้งแบบนั้น คุณแคร์หันไปมองเพื่อนทั้งสองอีกคนก็นอนพื้นอีกคนก็นอนบนเก้าอี้ เขาก็คิดว่าน่าจะนอนพักบ้างรอให้พี่น้ำมาเรียกแต่ยังไม่ทันที่จะหลับตา อยู่ๆอุก็พูดอะไรบางอย่างขึ้นมาทั้งๆที่เขายังหลับตา อุพูดว่า พ่อ หนูขอโทษ พ่อ หนูขอโทษหนูเจ็บ หนูขอโทษ คุณแค่หันไปมองเขาถึงกับขนลุกไปทั้งตัวแล้วก็หันไปสะกิดจุ๋มที่กำลังนอนหลับ จุ๋ม ดูดิ ไออุมันเป็นอะไรวะ อุยังคงพูดซ้ำๆอยู่แบบนั้นในขณะที่หลับตาเหมือนกำลังละเมอ คุณแคร์กำลังจะลุกขึ้นยืนเพื่อจะไปปลุกอุ แต่ตอนนั้นเองจุ๋มที่นอนคลุมโปงอยู่ก็ได้เปิดเสื้อออกมาแล้วก็หันไปหาอุ ทันทีที่เธอหันมองหน้าอุเธอก็กรีดร้องออกมาเสียงดัง เธอร้องเสียงดังมากจนเสียงลั่นไปทั้งบ้าน ทั้งพี่น้ำและเพื่อนคนอื่นๆต้องรีบเข้ามาดูว่าจุ๋มเป็นอะไร พี่น้ำเข้ามาหาจุ๋มแล้วก็ถามว่า จุ๋มเป็นอะไร แต่จุ๋มก็ได้แต่นั่งตัวสั่นแล้วก็พูดว่า ไม่เอา ไม่เอาแล้วจุ๋มจะกลับบ้านจะกลับตอนนี้ คุณแคร์เห็นเพื่อนเป็นแบบนั้นก็คงคิดว่าจุ๋มน่าจะไม่ไหวจริงๆ ถ้ารั้งให้อยู่ก็คงจะรั้งไม่ได้ เขาเลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะขอไปส่งจุ๋มที่บ้านเอง แล้วก็ขอโทษเพื่อนคนอื่นๆด้วย ระหว่างที่เขาขับรถมอเตอร์ไซค์ไปส่งจุ๋ม มือจุ๋มก็ยังคงจิกไปที่เอวของคุณแคร์ตลอดแล้วตัวก็ยังคงสั่นไม่หยุด จนมาถึงที่หน้าบ้านของจุ๋ม พ่อกับแม่ของเธอได้ออกมารับ คุณแคร์หันไปหาจุ๋มแล้วก็พูดว่า ถึงบ้านแล้วนะ มีอะไรก็บอกได้เลยไม่ต้องกลัวพ่อกับแม่ก็อยู่ตรงนี้ จุ๋มพยายามเริ่มตั้งสติ แล้วก็เล่าสิ่งที่เธอเห็นให้กับทุกคนฟัง เธอเล่าว่าตอนแรกตอนที่เธอนอนคว่ำหน้าแล้วมองไปที่ใต้ถุนบ้าน ตอนนั้นก็ตั้งใจจะนอนมองพื้นเล่นๆไม่ได้คิดอะไร แต่แล้วก็มีคนคนหนึ่งใส่ชุดไทยเต็มตัวสบายยาวลงไปถึงพื้น แล้วที่หัวก็เหมือนใส่วิกยาวๆที่เป็นมวยผมยาวไปถึงกลางหลัง ผู้หญิงคนนั้นเดินลงมาอยู่ที่กลางบ้าน จากนั้นก็ทำท่าตั้งวงกำลังจะรำแล้วก็ฟ้อนรำไปช้าๆ จุ๋มก็คิดว่าใครมาซ้อมรำอะไรเวลานี้ เป็นเด็กโรงเรียนเราหรือเปล่า หรือว่าจะซ้อมไปแสดงพรุ่งนี้ ตอนนั้นจุ๋มไม่ได้คิดอะไร จนผู้หญิงคนนั้นรำไปถึงท่าที่เรียกว่าท่าฟ้อนแงนเป็นท่ารำของทางภาคเหนือ เธอเอนตัวไปด้านหลัง ซึ่งตัวต้องอ่อนมากๆถึงจะรำท่านี้ได้ เธอค่อยๆเอนตัวช้าๆหน้าก็หงายขึ้นมาด้านบน หลังค่อยๆเอนไปเรื่อยๆเหมือนเป็นท่าสะพานโค้งจนหัวเกือบจะแตะพื้น แล้วเธอก็หยุดค้างอยู่แบบนั้น จุ๋มได้แต่มองจ้องว่าเธอจะรำท่าอะไรต่อ และในตอนนั้นเองหน้าของนางรำคนนั้น ก็หันมาจ้องมองจุ๋มในขณะที่ยังอยู่ท่านั้น ตอนนั้นเธอจ้องมองตาแข็งมากๆจุ๋มก็คิดในใจ หรือว่าผู้หญิงคนนั้นจะรู้ว่าจุ๋มแอบมองอยู่หรือเปล่า แต่ระหว่างที่จุ๋มกำลังคิดใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นจากที่อยู่นิ่งๆอยู่ๆใบหน้าของเธอก็พุ่งจากด้านล่างมาประชิดที่หน้าของจุ๋ม ตอนนั้นหน้าเธอกับจุ๋มใกล้มากมีแค่พื้นไม้กั้นอยู่ จุ๋มตกใจเลยสะดุ้งขยับออกมา แล้วก็เอามือจิกไปที่แขนคุณแคร์ด้วยความกลัว ซึ่งรอบนั้นเป็นครั้งแรกที่เธอเห็นในบ้าน เธอพยายามตั้งสติแล้วบอกกับตัวเองว่าให้นั่งเฉยๆไปก่อนเพราะยังไม่กล้าบอกใคร ไม่อยากให้คนอื่นกลัว แล้วบ้านที่อยู่ก็เป็นบ้านของพี่น้ำถ้าอยู่ดีๆเธอไปบอกว่าเห็นอะไรแบบนั้นก็คงจะไม่ดี เธอเล่าต่อว่าระหว่างที่เธอกำลังนั่งสงบสติอารมณ์อยู่ เธอก็เห็นกับเชือกเส้นหนึ่งอยู่ที่ริมผนังบ้านฝั่งตรงข้าม เชือกนั้นค่อยๆขยับออกไปช้าๆเหมือนมีคนกำลังดึงเชือกเส้นนั้นอยู่ จุ๋มเลยค่อยๆจ้องมองไปที่ต้นทางของเชือก เธอค่อยๆมองไปตามผนังบ้านจนแหงนหน้าไปด้านบน เห็นว่าเชือกแขวนอยู่กับคานของบ้าน เชือกนั้นค่อยๆถูกดึงขึ้นช้าๆทีละนิดทีละนิด เธอยังคงจ้องมองอยู่แบบนั้น จนสุดท้ายก็เริ่มเห็นเป็นปมขึ้นมาแล้วก็มีเป็นร่างผู้หญิงนางรำคนนั้นกำลังแขวนคออยู่กับเชือก ลักษณะลิ้นจุกปากดวงตาเกือบถลนออกมา รอบนี้จุ๋มบอกว่ามันน่ากลัวมากๆเธอเลยกระโดดเข้าไปซุกคุณแคร์ เธอคิดในใจว่าที่เธอเห็นคงเป็นผีชัวร์แล้วแน่ๆแต่ก็พยายามตั้งสติคิดว่าตัวเองยังคงทนไหว เธอตัดสินใจเอาผ้ามาคลุมหัวเพื่อไม่ให้ตัวเองเห็นอะไรทั้งนั้น แล้วรอให้พี่น้ำมาตามตัวไปแต่งหน้า แต่สุดท้ายเธอก็เจอเป็นครั้งที่3ที่เธอบอกว่ารอบนี้เธอไม่ไหวจริงๆยังไงก็ต้องออกมาจากบ้าน ตอนที่คุณแคร์สะกิดจุ๋มให้ดูอุที่นอนละเมออยู่ เธอค่อยๆเปิดเสื้อขึ้นมาดู ปรากฏว่าเห็นนางรำคนนั้นยืนอยู่หลังเก้าอี้ของอุ เธอกำลังใช้มือสองข้างกำไปที่หัวของอุ แล้วก็ใช้หน้าแนบไปที่แก้ม เพื่อให้แก้มเธอกับอุชนกัน พร้อมกับจ้องมองมาที่หน้าของจุ๋ม จุ๋มบอกว่าตอนนั้นเธอกลัวมากๆและตอนที่อุพูดขึ้นว่า พ่อ หนูขอโทษ จังหวะที่อุพูด เธอเห็นว่าปากของผู้หญิงนางรำคนนั้นขยับไปตามเหมือนกันราวกับว่าเธอเป็นคนบังคับให้อุพูดตามที่เธออยากให้พูด พอได้ยินแบบนั้นเธอก็บอกว่าเธอไม่ไหวแล้วเลยร้องออกมาเสียงดัง เธออยู่ที่นั่นต่อไม่ได้ ยังไงก็ต้องขอกลับบ้านเพราะไม่รู้ว่าถ้าอยู่ต่อแล้วจะเจออะไรอีก พอคุณแคร์ได้ยินแบบนั้นเขาก็เริ่มรู้สึกกลัว เพราะสิ่งที่คุณจุ๋มเล่ามามันฟังดูหลอนมากจริงๆ และเขาเองต้องวนกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกรอบเพื่อจะไปแต่งหน้า แต่พอมาฟังเรื่องที่จุ๋มเล่าก็แทบจะไม่กล้ากลับไปที่นั่นอีกแล้ว แต่เขาก็กลัวว่าเพื่อนจะว่าเลยตัดสินใจขับรถกลับไป พอไปถึงก็เห็นทุกคนยืนรออยู่หน้าบ้านแล้วก็มามุงถามว่าจุ๋มเป็นอะไร คุณแคร์เลยเล่าเรื่องทั้งหมดที่จุ๋มเจอให้ฟังตามที่จุ๋มได้บอกกับเขา พี่น้ำที่ยืนอยู่ตรงนั้นหลังจากที่ได้ยินเรื่องทั้งหมดเธอถึงกับเข่าทรุดลงไปกับพื้นแล้วก็ร้องไห้ออกมา พี่น้ำบอกว่าที่จุ๋มเห็นก็คือเพื่อนของพี่น้ำเอง เพื่อนของพี่น้ำชื่อว่าอ้นซึ่งอ้นก็จะเป็นสาวสองเหมือนกัน อ้นจะชอบรำมากๆเมื่อ2 ปีที่ผ่านมาอ้นได้ทะเลาะกับพ่อของเขา เพราะว่าอ้นจะไปรำประกวดในอำเภอ แต่พ่อของอ้นไม่ยอมเพราะพ่อเขาเป็นทหาร รับไม่ได้ที่ลูกชายจะต้องไปทำอะไรแบบนี้ ก็เลยทะเลาะกันหลายครั้ง จนอ้นหนีมาอยู่ที่บ้านพี่น้ำซึ่งพอพ่ออ้นตามมาเจอ ก็ได้เข้ามาหาแล้วก็ต่อว่าอ้นอีก จนสุดท้ายอ้นเริ่มทนไม่ไหวเลยคิดสั้นตัดสินใจผูกคอตาย และจุดที่ผูกคอตายก็คือขื่อด้านบนบ้าน พอเล่าจบ ทุกคนก็ถึงกับรีบแยกย้ายกันไปแต่งหน้าต่อ ซึ่งปัจจุบันคุณแค่บอกว่าบ้านหลังนี้ไม่อยู่แล้ว ถูกทุบทิ้งแล้วก็เปลี่ยนเป็นหอพักนักศึกษาแทน และนี่ ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณแคร์ได้เล่าให้ฟัง ใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟัง สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับ เรื่องหน้า เราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหน มานินทาให้ทุกคนได้ฟังกัน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ